เราน่าจะทำมูลนิธิขึ้นมาสักมูลนิธิหนึ่งใช้ชื่อมูลนิธินี้ว่าสร้างพลเมืองคุณภาพ สังคมของเราเรากำลังมีปัญหาเรื่องของ aging society ปัญหาสังคมผู้สูงอายุ
คนแก่เยอะ
ใช่ครับ แล้วก็เด็กเนี่ยเกิดน้อย
ครับผม
แล้วก็อีกอันนึงปัญหาที่เรามองกลับมาก็คือเรื่องของปัญหาของเด็ก ปีหนึ่งเนี่ยเราเสียเด็กจากการจมน้ำตายเนี่ยปีหนึ่งเป็นเป็นหมื่นคนนะฮะ
คุณภาพชีวิตของเด็ก
คุณภาพชีวิตของเด็กไม่มีไม่ดี คุณภาพชีวิตของเด็กที่ถูกเลี้ยงมา แล้วก็กลายเป็นเด็กที่แบบนิยมความรุนแรงใช้ความรุนแรง เรื่องของเด็กทำผิดทำอาชญากรรมเป็นอาชญากรอะไรต่างๆมากมายเนี่ยมันมาจากสภาพแวดล้อมมาจากการเลี้ยงดูเพราะฉะนั้นผม
เห็นนะมีสองปัญหานะคน
มีสองปัญหาคนแก่กับเด็ก
สูงอายุกับเด็ก แล้วมูลนิธินี้กำลังจะทำพร้อมกัน
ครับผมก็คือเอาคนแก่ที่มีคุณภาพมาอยู่ด้วยกัน เพื่อที่จะเลี้ยงดูเด็ก
ให้เป็นเด็กมีคุณภาพ
ให้เป็นเด็กมีคุณภาพ
โอ้โหฟังดูโครงการใหญ่นะเนี่ย
ก็เป็นความฝันอยู่นะครับ
เอาความฝันอยู่เป็นความฝัน
ใช่ครับแต่ว่าจะเป็นความจริงหรือไม่ก็อยู่ที่ ทุกคนด้วย
ผู้คนที่จะมาร่วมกัน
ใช่ครับ